แต่เป็นคำถามถึงประสิทธิภาพของระบบป้องกัน ไม่ว่าจะเป็นไอรอนโดมหรือระบบอื่น ๆ แถวนั้น
ว่าทำไมมันถึงพลาดไปได้
ค่ะทำไมตรวจจับไม่ได้หรือสกัดไม่ได้ ซึ่งทางกองทัพอิสราเอลเองเขาก็บอกว่ากำลังสอบสวนเรื่องนี้อยู่
แล้วมันไม่ได้มีแค่ลำเดียวด้วยใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ลำเดียวค่ะ
เหมือนเป็นการโจมตีแบบต่อเนื่องเลย เพราะว่าหลังจากนั้นแป๊บเดียวก็มีรายงานว่าสกัดโดรนได้อีก2ลำ
ค่ะ
เชื่อว่ายิงมาจากเยเมนเหมือนกัน
อือหือ
แล้วที่แปลกคือไม่มีเสียงไซเรนเตือนด้วยซ้ำ
ค่ะ อันนี้น่าแปลก
ก่อนที่พอตกค่ำวันเดียวกัน เสียงไซเรนดังลั่นเลย คราวนี้ทั่วภาคกลางของอิสราเอลเลย เป็นขีปนาวุธแล้วครับทีนี้
ถูกต้องค่ะ ครั้งหลังนี้เป็นขีปนาวุธซึ่งกลุ่มฮูตีในเยเมนก็ออกมายอมรับเลยว่าเป็นฝีมือเขา
ครับ
ทางกองทัพอิสราเอลก็แถลงว่าสกัดได้หนึ่งลูกไม่มีใครบาดเจ็บ แต่ทางฮูตีเขาก็อ้างความสำเร็จเหมือนกัน
ประเด็นที่น่าสนใจมากคือคำกล่าวอ้างของฮูตีเกี่ยวกับการโจมตีครั้งนี้ครับ คือเขาไม่ได้บอกแค่ว่ายิงขีปนาวุธธรรมดา
เอาเขาอ้างว่าใช้อาวุธอะไรที่มันพิเศษกว่านั้นหรอครับ เขาอ้างว่าใช้ขีปนาวุธความเร็วเหนือเสียงค่ะ หรือว่าไฮเปอร์โซนิก
โหไฮเปอร์โซนิกเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ ซึ่งถ้าเป็นเรื่องจริงนะคะ อันนี้คือการยกระดับที่สำคัญมากๆเลย
ครับ เพราะมันเร็วกว่าเสียงเยอะมาก
มากค่ะ แล้ววิธีโคจรมันก็ซับซ้อนด้วยทำให้ระบบป้องกันภัยปัจจุบันเนี่ยรับมือยากมาก
อือหือ
เขาอ้างว่าโจมตีเป้าหมายทางทหารที่แบบว่าอ่อนไหวในเทลอาวีฟด้วยนะคะ
ครับ
แล้วยังไม่พอยังอ้างว่าส่งโดรนโจมตีไอลัด3ลำ แล้วก็เมืองเบียชีบาอีก1ลำในวันเดียวกันเลย
หูการอ้างว่าใช้ไฮเปอร์โซนิกนี่เรื่องใหญ่จริงๆนะครับมันเปลี่ยนสมการทางทหารไปเลยนะถ้าเป็นเรื่องจริง
ใช่ค่ะ
และนี่ก็ไม่ใช่ครั้งแรกที่ฮูตีโจมตีไอลัดใช่ไหมครับรู้สึกว่ามีข่าวก่อนหน้านี้
ไม่ใช่ครั้งแรกค่ะ ในช่วงไม่กี่สัปดาห์ก่อนหน้านี้ก็มีรายงานโจมตีเมืองไอลัดแล้วก็แถวๆนั้นหลายครั้งเลย
ครับ
รวมไปถึงการโจมตีสนามบินรามอนเมื่อต้นเดือนกันยายนนี้เอง ก็มีรายงานความเสียหายแล้วก็มีคนเจ็บ1คนด้วย
แสดงว่าฮูตีพยายามกดดันอิสราเอลจากทางใต้มากขึ้นเรื่อยๆ
ชัดเจนเลยค่ะ ซึ่งแน่นอนอิสราเอลก็ต้องมีการตอบโต้กลับไป
ครับแล้วการตอบโต้ของอิสราเอลเป็นยังไงบ้างครับ
กองทัพอากาศอิสราเอลก็มีการโจมตีเป้าหมายในเยเมนเป็นระยะระยะนะคะ ล่าสุดเลยคือวันที่ 17 กันยายน เพิ่งผ่านมาไม่นาน
ครับ
โจมตีท่าเรือโฮเดดาทางตะวันตกของเยเมน
อ๋อท่าเรือสำคัญ
ค่ะ อิสราเอลเขาอ้างว่าท่าเรือนี้ถูกใช้เป็นเส้นทางขนส่งอาวุธจากอิหร่านให้กับกลุ่มฮูตี
อือฮึ
เพื่อเอามาใช้โจมตีอิสราเอล ซึ่งอันนี้ก็เป็นข้อกล่าวหาที่มีมานานแล้ว เรื่องความสัมพันธ์ระหว่างอิหร่านกับฮูตี
ครับผมแต่ก็มีข้อมูลอีกด้านจากฝั่งฮูตีที่ก็น่าสนใจเหมือนกันนะครับเกี่ยวกับการโจมตีทางอากาศของอิสราเอลเนี่ย
มีค่ะ คือโฆษกของฮูตี อันนี้ตามแหล่งข่าวนะคะ เขาอ้างว่าระบบป้องกันภัยทางอากาศของเขาเนี่ยสามารถก่อกวนเครื่องบินรบของอิสราเอลได้
ก่อกวนได้เลยเหรอครับ
ค่ะ จนเครื่องบินรบต้องล่าถอยออกจากน่านฟ้าเยเมนไป โดยที่ไม่ได้ปฏิบัติการโจมตีตามแผน
โอ้โห
ซึ่งตรงนี้ก็ต้องฟังหูไว้หูนะคะ อาจจะเป็นส่วนหนึ่งของสงครามข่าวสารก็ได้
ครับก็คงต้องว่ากันไป
แต่ก็สะท้อนว่าทั้งสองฝ่ายต่างก็พยายามจะแสดงแสนยานุภาพโชว์ความสำเร็จของตัวเอง ความตึงเครียดตรงนี้มันสูงขึ้นชัดเจน แล้วก็มีเรื่องเทคโนโลยีที่ซับซ้อนเข้ามาเกี่ยวข้องมากขึ้นด้วย
ครับผม จากเรื่องในสนามรบ ทีนี้เรามาดูความเคลื่อนไหวบนเวทีการทูตกันบ้างดีกว่าครับ มีเรื่องน่าสนใจเกี่ยวกับท่าทีของสหราชอาณาจักรหรืออังกฤษ ต่อการรับรองรัฐปาเลสไตน์
อันนี้น่าจับตามาก ๆ เลยค่ะ มีรายงานข่าวออกมาว่านายกรัฐมนตรีคนปัจจุบันเคียร์ สตาร์เมอร์ของอังกฤษเนี่ย
ครับ
อาจจะประกาศรับรองรัฐปาเลสไตน์อย่างเป็นทางการเลยนะคะ ช่วงสุดสัปดาห์นี้
สุดสัปดาห์นี้เลยเหรอครับ
ค่ะ หลังจากที่ประธานาธิบดีทรัมป์ของสหรัฐที่ไปเยือนอังกฤษนะคะ เสร็จภารกิจแล้วก็เดินทางออกไปแล้ว
เหมือนกับว่ารอจังหวะ
อาจจะเป็นอย่างนั้นนะคะ
เรื่องนี้เหมือนจะมีสัญญาณมาก่อนหน้านี้แล้วใช่ไหมครับ ผมคุ้น
ใช่ค่ะ มีสัญญาณมาก่อนย้อนไปเมื่อเดือนกรกฎาคม สตาร์เมอร์เคยออกมาพูดคล้ายๆ เป็นการเตือนอิสราเอลไว้นะคะ
ๆ ครับ เตือนว่ายังไงครับ
ว่าถ้าหากยังไม่มีความคืบหน้าเรื่องการบรรเทาทุกข์ด้านมนุษยธรรมในกาซาแล้วก็ยังตกลงหยุดยิงกับฮามาสไม่ได้เนี่ย
อือหือ
รัฐบาลอังกฤษภายใต้การนำของเขาก็อาจจะเดินหน้าให้การรับรองรัฐปาเลสไตน์
อ๋อ
โดยอาจจะทำพร้อมๆ กับพันธมิตรอย่างฝรั่งเศส แคนาดา ออสเตรเลียที่เขาก็แสดงท่าทีคล้ายๆกัน
แต่เหมือนท่าทีของสหรัฐเปลี่ยนไปนะครับ ตอนแรกทรัมป์เหมือนจะบอกว่าไม่ขัดข้อง แต่ล่าสุดนี้คัดค้านเลย
นั่นแหละค่ะ เป็นอีกจุดที่น่าสนใจ ท่าทีที่เปลี่ยนไปของทรัมป์เนี่ยอาจจะส่งผลต่อการตัดสินใจของพันธมิตรยุโรปอื่นๆ ก็ได้
ครับ
หรืออาจจะทำให้สตาร์เมอร์เองต้องชั่งน้ำหนักมากขึ้น แต่ว่าสตาร์เมอร์เองก็มีแรงกดดันจากในพรรคแรงงานของเขาเองด้วยนะคะ
อ๋อ แรงกดดันภายในพรรค
ค่ะ ที่อยากให้รัฐบาลใช้มาตรการที่มันเข้มข้นขึ้น กดดันอิสราเอลให้ยุติสงครามในกาซาอย่างจริงจังมากขึ้น
ครับ การรับรองรัฐบาลปาเลสไตน์ก็อาจจะเป็นเครื่องมือหนึ่งในการกดดัน
ใช่ค่ะ อาจจะเป็นเครื่องมือหนึ่ง
แล้วทางรัฐบาลอังกฤษเขายืนยันเรื่องนี้หรือยังครับ
ณ ตอนนี้นะคะ กระทรวงการต่างประเทศอังกฤษยังไม่ได้ออกมายืนยันหรือปฏิเสธข่าวนี้เลยค่ะ
อ๋อ ยังเงียบอยู่
ค่ะ ยังต้องรอติดตามกันต่อไปว่าจะประกาศจริงไหม แล้วถ้าประกาศจริง มันจะมีนัยยะทางการทูตยังไงต่อไป โดยเฉพาะกับความสัมพันธ์กับอิสราเอลแล้วก็สหรัฐด้วย
ครับผม ทีนี้ขยับมาที่เวทีใหญ่อย่างสหประชาชาติบ้างครับ คณะมนตรีความมั่นคงหรือ UNSC ก็กำลังจะมีการเคลื่อนไหวสำคัญเกี่ยวกับสถานการณ์ในกาซาเหมือนกัน
ใช่ค่ะ คาดว่าน่าจะมีการลงมติในร่างข้อเรียกร้องฉบับใหม่เร็วๆนี้เลย
ครับ สาระสำคัญคืออะไรบ้างครับ
หลักๆ เลยก็คือเรียกร้องให้หยุดยิงในกาซาโดยทันทีแล้วก็ไม่มีเงื่อนไข
หยุดยิงทันทีไม่มีเงื่อนไข
ค่ะ แล้วก็เพิ่มการเข้าถึงความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมอย่างเร่งด่วน แล้วก็ปล่อยตัวประกันทั้งหมดทันทีโดยไม่มีเงื่อนไขเหมือนกัน
ครับผมที่มาของร่างมตินี้เป็นยังไงครับทำไมถึงถูกผลักดันขึ้นมาอีกครั้งในช่วงนี้
ร่างมตินี้จริงๆริเริ่มโดยกลุ่มประเทศสมาชิกไม่ถาวร 10 ประเทศหรือที่เรียกว่า E10 นะคะตั้งแต่ปลายเดือนสิงหาคมแล้ว
เนี่ย อ๋อ เตรียมกันมาสักพักแล้ว
ค่ะ แรงผลักดันสำคัญส่วนหนึ่งก็มาจากสถานการณ์ที่มันเลวร้ายลงเรื่อยๆ โดยเฉพาะหลังจากที่ UN เขาประกาศภาวะอดอยากอย่างเป็นทางการในกาซา
ครับ ซึ่งเป็นผลจากสงครามที่ยืดเยื้อมาเกือบ 2 ปีแล้ว
ใช่ค่ะ เกือบ 2 ปีแล้วสถานการณ์มันหนักหน่วงมาก
แต่ว่าที่ผ่านมาเนี่ยความพยายามจะผลักดันมติลักษณะนี้ใน UNSC มันมักจะเจอทางตันตลอดเลย โดยเฉพาะการใช้สิทธิ์ยับยั้งหรือวีโต้จากสหรัฐ
ถูกต้องเลยค่ะ สหรัฐในฐานะสมาชิกถาวรแล้วก็เป็นพันธมิตรสำคัญของอิสราเอลเนี่ยเขาใช้อำนาจวีโต้ขัดขวางมติที่เรียกร้องให้หยุดยิงหรือว่าประณามอิสราเอลมาหลายครั้งมาก
ครับ ล่าสุดก็เพิ่งวีโต้ไปเมื่อเดือนมิถุนายนนี้เอง
ใช่ค่ะ แม้กระทั่งร่างมติที่เน้นเรื่องมนุษยธรรมเป็นหลักเลยนะ ก็ยังเคยถูกตั้งคำถามจากสมาชิกถาวรอื่น
อ้าวเหรอครับ ใครบ้างครับ
ๆ อย่างฝรั่งเศส สหราชอาณาจักรหรือแม้แต่รัสเซียเองก็เคยตั้งคำถามว่า มติที่เน้นมนุษยธรรมอย่างเดียวเนี่ย มันอาจจะไม่เพียงพอหรือเปล่าสำหรับองค์กรที่มีหน้าที่รักษาสันติภาพและความมั่นคงระหว่างประเทศอย่าง UNSC
อ๋อ คือมองว่า UNSC ควรจะทำอะไรที่มันเกี่ยวกับการเมือง ความมั่นคงมากกว่าแค่เรื่องมนุษยธรรม
ประมาณนั้นค่ะว่าบทบาทมันควรจะเข้มแข็งกว่านั้น
แล้วครั้งนี้ล่ะครับ มีอะไรที่มันต่างไปไหม หรือว่ามีความหวังมากขึ้นหรือเปล่าครับ
มีมุมมองที่น่าสนใจจากนักการทูตยุโรปคนหนึ่งค่ะ ที่ให้สัมภาษณ์กับ AFP
ครับ
เขาว่ายังไงคะ
เขาบอกว่าครั้งนี้เนี่ยมันเหมือนเป็นการตัดสินใจที่จะไม่ยอมรับคำขู่ว่าจะวีโต้ของสหรัฐอีกต่อไปแล้ว
อ๋อ ไม่ยอมแล้ว
ค่ะ เหมือนกับว่าผลักดันไปเลย ให้สหรัฐต้องแสดงท่าทีออกมา แล้วก็ต้องอธิบายเหตุผลต่อประชาคมโลกให้ชัดเจนไปเลย ถ้าจะตัดสินใจใช้วีโต้อีกครั้ง
เข้าใจแล้วค่ะ คือถึงจะรู้ว่าโอกาสผ่านมติอาจจะยาก แล้วก็อาจจะไม่ได้ช่วยชาวปาเลสไตน์ได้ทันทีขนาดนั้น แต่ก็เป็นการสร้างแรงกดดันทางการทูตใส่สหรัฐ
ใช่ค่ะ
มันสร้างความไม่พอใจแล้วก็ความรู้สึกแบบไร้อำนาจให้กับสมาชิกอีก 14 ชาติที่เหลือมากๆ
ครับผม
คงรู้สึกแย่เหมือนกัน
ค่ะ เขาคงรู้สึกว่าทำอะไรไม่ได้เลยเหรอ ที่จะกดดันอิสราเอลให้ยุติ การกระทำที่มันส่งผลกระทบต่อพลเรือนในกาซาได้เลย
อือหือ
การผลักดันครั้งนี้ก็เลยอาจจะมีเป้าหมายเชิงสัญลักษณ์ แล้วก็สร้างแรงกดดันทางการเมืองควบคู่กันไปด้วย
ค่ะผมแล้วนอกเหนือจากประเด็นเรื่องมนุษยธรรม การหยุดยิงแล้วเนี่ยยังมีข้อกล่าวหาที่รุนแรงกว่านั้นอีก เกี่ยวกับปฏิบัติการของอิสราเอลในกาซา
อันนี้เป็นประเด็นที่หนักหน่วงมากค่ะ เมื่อไม่กี่วันก่อนนี้เอง คณะกรรมการสอบสวนระหว่างประเทศที่ UN เขาตั้งขึ้นมา
ค่ะ
ได้เผยแพร่รายงาน กล่าวหาอิสราเอลเลยนะครับว่าได้ก่ออาชญากรรมการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์หรือเจโนไซด์ในฉนวนกาซา
โห ใช้คำว่าเจโนไซด์เลย ใช่ค่ะ ตั้งแต่เดือนตุลาคมปี 2023 เป็นต้นมา รายงานระบุชัดเจนว่า มีเจตนาที่จะทำลายล้างชาวปาเลสไตน์ในพื้นที่นั้น
อือหือ
ข้อกล่าวหาระดับนี้เนี่ยถือว่าร้ายแรงที่สุดแล้วตามกฎหมายระหว่างประเทศนะคะ
ครับ
แล้วก็คาดว่าจะเป็นประเด็นร้อนแรงมากๆ ในการประชุมสมัชชาใหญ่แห่งสหประชาชาติที่นิวยอร์กในสัปดาห์หน้าอย่างแน่นอน
โอ้โห เป็นข้อกล่าวหาที่สะเทือนวงการระหว่างประเทศจริง ๆ ครับ ทีนี้เราเปลี่ยนไปดูอีกสมรภูมิหนึ่งบ้างที่ยังคงคุกรุ่น ยืดเยื้อมากว่า 3 ปีแล้วนะครับ
ค่ะ
สงครามระหว่างรัสเซียกับยูเครน ช่วงนี้มีความคืบหน้าสำคัญอะไรบ้างครับ
สงครามในยูเครนก็ยังคงดำเนินไปอย่างดุเดือดนะคะ แม้ว่าจะมีความพยายามทางการทูตอยู่เรื่อยๆ แต่สถานการณ์ภาคพื้นดินนี่ยังไม่มีทีท่าว่าจะจบง่ายๆเลย
ครับ
ล่าสุดทางฝั่งยูเครนค่ะ ประธานาธิบดีเซเลนสกี้ออกมาประกาศความสำเร็จในปฏิบัติการโต้กลับบริเวณแนวรบด้านตะวันออก
อ๋อ มีโต้กลับน่าสนใจครับ เขาอ้างว่าประสบความสำเร็จยังไงบ้างครับ
เซเลนสกี้อ้างว่ากองทัพยูเครนสามารถยึดคืนดินแดนกลับมาได้ประมาณ 160 ตารางกิโลเมตร
160 ตารางกิโลเมตร
ค่ะ ซึ่งพื้นที่นี้ครอบคลุม 7 ชุมชนในภูมิภาคโดเนสเคิร์
ครับ
เขาเน้นย้ำเลยว่าปฏิบัติการนี้สามารถขัดขวางแผนการรุกคืบครั้งใหญ่ของรัสเซียได้
อือฮึ
แม้ว่าจะไม่ได้บอกชัดเจนว่าเริ่มปฏิบัติการเมื่อไหร่นะคะ แต่มีการพูดถึงการสู้รบที่หนักมากในเมืองโดโบรปิเลีย
อ๋อ เมืองโดโบรปิเลีย
ค่ะ ซึ่งเป็นจุดที่รัสเซียเคยบุกทะลวงแนวรับของยูเครนได้เมื่อเดือนสิงหา แล้วก็บริเวณใกล้ๆเมืองโพครอฟแคส ซึ่งเป็นศูนย์กลางทางยุทธศาสตร์ที่สำคัญมากค่ะ
ครับ แล้วมีการยืนยันจากฝ่ายทหารของยูเครนเพิ่มเติมไหมครับ นอกจากผู้นำ
มีค่ะ รายงานข่าวอ้างเองคำพูดของพลเอกโอเล็กซานเดอร์เซียสกี้ผู้บัญชาการทหารสูงสุดของยูเครน
ผบทสสเลย
ใช่ค่ะ ท่านระบุว่า 7 ชุมชนที่ยึดคืนได้เนี่ยอยู่ในพื้นที่เมืองโดโบรปิเลียกับโพครอฟสแคสจริงๆ
170
ค่ะ แต่ว่าพื้นที่ส่วนหลังนี้ยังไม่ได้เข้าควบคุมอย่างสมบูรณ์นะคะ แค่ผลักดันออกไปได้
ครับ ครับ แต่ถ้าเป็นไปตามที่อ้างเนี่ย ก็ถือเป็นความคืบหน้าที่สำคัญเหมือนกันนะ ของยูเครนในการผลักดันรัสเซียออกไป
ใช่ค่ะ ถือว่าสำคัญเลย
แล้วทางฝั่งรัสเซียล่ะครับ มีความเคลื่อนไหวหรือตอบโต้อะไรที่น่าสนใจบ้างไหมครับ กับเรื่องนี้
ทางรัสเซีย ประธานาธิบดีปูตินไม่ได้ออกมาพูดโดยตรงเรื่องที่ยูเครนอ้างความสำเร็จนะคะแต่ว่าได้เปิดเผยตัวเลขกำลังพลของรัสเซียที่กำลังปฏิบัติการอยู่ในพื้นที่สู้รบหรือว่าบริเวณชายแดน
ครับ ครับ
เท่าไหร่คะ
ระบุว่ามีจำนวนสูงถึง 700,000 นายค่ะ
700,000 นาย ใช่ค่ะ เป็นตัวเลขที่โอ้โหมหาศาลมาก
เยอะมากจริง
ค่ะ มันสะท้อนถึงขนาดของความขัดแย้ง แล้วก็การระดมทรัพยากรของรัสเซียในสงครามครั้งนี้เลยนะคะ
ๆ ครับ ตัวเลข 700,000 นาย แสดงว่ารัสเซียยังคงทุ่มเททรัพยากรมหาศาลจริง ๆ ในสงครามนี้ แล้วมีมุมมองจากฝ่ายอื่น ๆ บ้างไหมครับ อย่างสหรัฐ
มีความเห็นที่น่าสนใจจากโดนัลด์ทรัมป์ค่ะ
อ๋อ ทรัมป์อีกแล้ว
ค่ะ หลังจากที่เขาได้ไปพบปะพูดคุยกับกองกำลังในภูมิภาคโดเนสก์ ซึ่งอันนี้ไม่แน่ใจว่าหมายถึงกองกำลังฝั่งไหนนะคะ อาจจะฝั่งที่สนับสนุนรัสเซียหรือเป็นการไปประเมินสถานการณ์
ครับ